พระมหาธาตุเจดีย์ชเวมอดอ หรือพระธาตุมุเตา คำว่าชเวในภาษาพม่าแปลว่าทอง ส่วนคำว่ามอดอในภาษาพม่า หรือมุเตาในภาษามอญนั้น แปลว่าจมูกร้อน เนื่องจากองค์พระเจดีย์มีความสูงถึง 114 เมตร หรือสูงราว 374 ฟุต พระมหาธาตุเจดีย์ชเวมอดอ มีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ เนื่องจากเป็นสถานที่ทำพระราชพิธีเจาะพระกันของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ พระมหาธาตุเจดีย์ชเวมอดอ มีอายุเก่าแก่กว่า 2,000 ปี ภายในบรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้า และในวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2473 ได้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในประเทศพม่า ทำให้ปียอดขององค์เจดีย์หักลงมา แต่โดยแรงศรัทธาที่มีต่อองค์พระเจดีย์แห่งนี้ ชาวบ้านจึงได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์เจดีย์ขึ้นมาใหม่ ในปีพุทธศักราช 2497